จบเลย เออบื้อบื้อบื้อ เออ เออ หัวลันเหงื่อเตะ
ก็ไม่เหงื่อแตกได้ไงสามร้อยหกสิบองศาครบแล้วนี่นี่จะเอารอบสองแล้ว
อาจ้าจ้าพันโคลูกพันโค อาเจ้าจ้าจ้า ช่วยน้ำลายใส่ที่นอนน้ำมามัน เจ็บลิ้น โอ้ โอ้เจ็บลิ้นเหรอลูก เออเจ็บลิ้น เออเจ็บลิ้น เออยายา ไอ้ยาพูดแบบกองนี่
นี่นี่ไงขอเบรกขอเบรกกัน
ไม่รู้พูดอุ้ย ออกมาแล้วไม่รู้พูดอะไรรู้อะ เออกินเข้าไปแล้ว เวะแล้วกินเข้าไปแล้ว พูดมา พูดมาจนแวะเลยดู เสื้อห้องแล้ว อะไรอะลูก อะไรลูกอะไร ไอ้ยา อย่า พูดแบบกองจริงอะไอ้ยายา ไอ้
ไอ้ยะ
เอาแวะกองเลยเนี่ยพูดอย่างถาม เอาไอ้ยา ไอ้ยาพูดแบบกองมันกันเลยเอากองอยู่กับมันพูดไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยา
เอา
ไอ้ยา พูดกองมันเนี่ยพูดไอ้ยาไม่หยุด ไอ้ยา ไอ้ยา
เหนื่อยแล้วเหรอลูก ฮะ ฮะ
ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยาเอาไปกองเลยนะไอ้ยาไม่หยุดเลย ไอ้ยา ฝั่งกองมันเละนะ ฝั่งกองนี้ไม่กี่คำไหม ลูก
เคี้ยวลิ้นใหญ่แล
พลัดพลัดนะลูก
้วเจ็บลิ้นนะเนี่ย
เจ็บลิ้น ไอ้ยาลูก อุ้ย ทีบอาม่าเจ็บ เดี๋ยวพลัด เดี๋ยวพลัด เดี๋ยวพลัดลูก